ครั้งที่74วันที่22มกราคม69 <c oughs> 74วันที่22มกราคม69วันที่74วันที่22มกราคม69ั้นี้เป็นครั้งที่74วันที่22มกราคม2 5 6 9เ้ข้าเจ้าทิเชลิบ,บกกี้ ขอเปลี่งวาจาสัตยาธปุตตมุลถวายเป็นพุทธบูชาตามบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจฉริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สัมเร็จหลวงปู่บุญเด่หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระน่าไตรผูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยาต่อไป บทสวดจุนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตรากัจันตุเทวตาสัตตมังมุนีราชสัสุนันตุสักโมกะถังสกีกามีจารุเปกิริสิกาลตเตจันตลิเควิมานีทิเปรเทจกามีตรุวันนะขานีกีหามตุมหิเกเตปุมาจายันตุเทวาเจรธารวิสมิยะกัตถปนาคาติตันตาเสดกิยังมุนีวารวจนหนังสัตบูมีสุนันตุธรรมสวรรคการวยัมปัันตาธรรมสวรรคการวยัมปัันตาธรรมสวรรคการวยัมปัันตา บทสวดน้มังกรสิทธิคาถานโมตัสสะปะกวาตัวราตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะกวาตัวราตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะกวาตัวราตูสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมจาระนังอัญญพุทธเมีจาระนังมะรังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมหองตุสัพปทานัตถิเมจาระนังอัญญธรรมโมเมีจาระนังมะรังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมหองตุสัพปทานัตถิเมจาระนังอัญญสังโฆเมีจาระนังมะรังเอเตนัสจัะต บทสวดมหากริุนาโถติอธิการคาถามหากริุนาโถอัฏฐายะสัพพปานินงปุเรโตบาปามีสภาประตูสัมปูติมุตตังเอตินะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุปตะวามหากริุนาโถหิตายะสัพพปานินงปุเรโตบาปามีสภาประตูสัมปูติมุตตังเอตินะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุปตะวามหากริุนาโถสุขายะสัพพปานินงปุเรโตบาปามีสภาประตูสัมปูติมุตตังเอตินะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุปตะวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวบเมสูตังเอกังสมะยังประกวาสกีสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิมหามณีมหาตาพิคุสังเคนะสติงปัจจมาเทหิพิคูสติหิสปีหิวะอรหันเตหิทัศหิยารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหันติปะกาวันตังทัศนายาพิคุสังกัจจกะทกุจจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอิตาทัโหสีอยังโคประกวาสกีสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิมหามณีมหาตาพิคุสังเคนะสติงปัจจมาเทหิพิคูสติหิสปีหิวะอระะหหหัันเติทส พัฒนายาปิกุสังกัจจะยันุนะมะยัมปีเยนะปะภะกวาเตนุปัสสะกเมยามาอุปัสสะกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคถาปัสนยามัติอัตโกตาเทวตาเซยทาปีนามาปละวาปุริโสสัมมจิตังวาปะหังภาสาริยะภาสาริตังวาปะหังสัมมิเจยนะอีวะมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาภะคะวะโตปุระตุปตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอตังสุเอกมันตังติตาภูเอกาติวตาปกรวตุสันติเกอิมังคตังภ菩萨สิมหาสมยุยปวัตินัสมิงเทวกายานสมัยคตาอคตมหาิมังธรรมะสมยังทันจิตายุวะอัปปราจิตสังติอัตโคปราติวตาปกรวตุสันติเกอิมังคตังภ菩萨สิตตระพิกบูสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุกรรมังสุสาระทิวานีตานิฆะหิตวะอินทริยานิรักันติปฏิตาติอัตโขวะปราธิวตาปกรวตุสันติเกอิมังคตังภ菩萨สิจิตวะขีลังจิตวะปะลิขัง อินทกีลังโอหัดจะไม่มีชาติเจริญติสุทาวิมาลาจักุมตาสุตันตาสุสุนาคาติ อัตโกปราเทวตานโกตสันติเกอีมังกถังปาสิเยกจิปุถังสังกตาสีนติกมีสันติปยภูมิปายะมนุสังหัวะกายังปริปุริสันติติอัตโกะกาิกมันตสีเยปุญนะปิกเวตัสสุโลกธาตุสุทวตานิปติตาหุติตถาคตังทัศนายะิกสังกัจจเยปิเตปิกเวอเฮสุนติตามานังอรันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิปะกันตันังเอตตปรมาเยวะเทวตานิปติตาอเฮสุเซย สัมปิปรกวางตานังเอกตัปรมาเยวะเทวตานิปติตาพวิสันติเสยธาตุปีใหม่ห่งอิตาหิอจิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังจุนณาทาสตุกังมืน้าศีกระดูถางภาสิสามิติเอวามันตติโคเตปิกูพะวัตโตเป็นตระสุมเขวัดอิตาทั้งโมจักสิโลการมนุกัสสามิยตับปุมาตาตัสิตาเยสิตาคิริกะพลังเป็นิตาตามาหิตาปุตุสีห์วันลีนาโรมาหังสามปิสมุโน โอธาตมันนสาสุธาวิปัสสนามนาเวลาปิโยปสัตย์เจตวามุณีกับปิลวัตเวตตัวมันตะยิสัทธาสาวกีศาสเนลัติเทวกายาภิกตตาเตวิชานธรรมิกโวเตจตปมกะลุงจุตวาพุทธัาสศาสนังเตสัมปตลุงโยยานังอมนุสสานาตศาสนังอเปเกสตัมมตะคุงตสสหัสังอาตะสตาลิงสตังเอเกสหัสศาสนาอมนุสสารนาตสุนอเปเกนันตมัตะคุงทีสามสภาพุทธาอหุตันจัสมภะภิญญาะว่าวกิตวานัจกุมาตตัวมันตะยิสัทธาสาวกีศาสเนลัติ ทีว่ากายาอภิกันตาเตวิชานะตัปิกะโวเยภูหังกิติจิสามิกิไลหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยัาปุมากะปิลวัตตวาอิติมันโตจุติมันโตวะนะมันโตเยสัจฉิโมตมนาภิกขโมุนังสมิติมนังจสหัสสาหิมวตายนัตตวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวะนะมันโตเยสัจฉิโมตมนาภิกขโมนังสมิตินังิก สาตายคีราติสหัสสายเจขายนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสเซนโนโมทมนาพิกามุงพิคุณังสมิติมนัลอิเจเตโซละสสหัสสายเจขายนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสเซนโนโมทมนาพิกามุงพิคุณังสมิติมนัลเวสสามิตาปัจจัยสตายเจ้าขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสเซนโนโมทมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติมนัล กุมภโราัคเวพุลสันิเวนัพารสัตสัสังยนังปิรูปสติกุมภรโราัคสภ้าสมิติวนังปุริมัญจติสังราชทัตตรถปัสสติปัตตนังอธิปติมหาราช aja จัติโสพุติตาสาววอิตานามามาภลัยที่มันโตชุติมันโตวนมันโตยสสีโนมุธมนาทีกามุวิกณั้สมิติมันังทักกินัญจติสังราชวิรุณโตปัสสติกุมภันานังอธิปติมหาราช a อิทิมัตโตชุติมัตโตวันละมัตโตยะสัสสิโนมุตตมานาอภิกามุภิกุนังสมิตินุนังปชิมัญจัติสังราชวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชาจะสิโสปุตตปิตัสาฟาโวอิทันามามหาปลาอิทิมัตโตชุติมัตโตวันละมัตโตยะสัสสิโนมุตตมานาอภิกามุภิคุนังสมิตินุนังอุตารัญจัติสังราชวิโรตัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชาจะสิโสปุตตปิตัสาฟาโวอิทันามามหาปลาอิทิมัตโตชุติมัตโตวันละมัตโตยะส ปุริมาที่สังทัตตาระทูทักกินในนวิรุณหโกปชิเมนนวิรูปโกกูเวโรุตรังที่สังจัตตารเตมาราชสมตาจัตโลทิสาทันตัลมนาอัตังสุวรณีกับปิลัวัตวีเตสังมะมายาวิโนทาสาอาควันจะนิการสถามายาภูเตนทูเตนทุวิภูจวิภูตสัจัโนกมเศโตจักกินโนมันตุนิมันตุจักอปปามาปนาทอปามญโยจัเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจักันยโปนาโรราชานโนสโพ อากูปัญจจิโคจิวะเจวะติมพะลูสุริยวัจจะาเอติจันเยจาราจายโนคันทภาสาหิราชุพิโมทมานาอภิกรรมุพิปุนังสมิติมานังอัตากูลาภาษานากาวิสาราสหัตจักกากัมบาลัสัตระอากูปายากาสาหยาติพิยามุนาทตารัทธาจักอากูนาคายาสัตติโนเอราวัโนมหานาโขโสภะคะสฉามิติมัง ยีนาคราเจสหัสาหารันติทิพติชาปกิวิสุทธจักภูเวหายาสาเตวานมชปตาจิตราสุปนาอิติเกสนามังอภยันตทานาคราชนามาสิสุปนัตโตขมามากาสิพุทโธสันหิวาจาหิอุปาวะหายันตานาคาสุปนาสารนะมากังสุพุทธังจิตาวัชิระหันทีนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเซตีอิติมตวยสัสสิโนกาละกันจามหาวิสมาน อสุราตาันาวีคษา,าเวปจิตติสุจิติจับอาหาราโตนโมจิสาสตันจับปริปุตตานางังสัพพเวโรจนามากา <c oughs> สนาหิตะาวาผลินเสนังราของประธามุปาขมุงสมัมยูธานิพัฒนตปิกุณังสมิติวงังอาปูจติวาปทวีจัตเตโชวายูตถาขมุงวรุณาวารุณาธิวาโส,สุโมเจยสัสสาเมตตากรุณาไกยิกาอาคุเทวะเจยสิโนทัสเสเตทัสสะทธากายาสัพพินานาตาวัลลิน อิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยศสัจจินนโมธมนาอภิกามุภิกุลังสมิตินวันังเวีนทูจะเทวาสหายดิจักอสัมาจะทุเวยมาจัตทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาลับขัปตานิปุรักิตวาภูมัณฑวารลาหะกาวัสุนังวาสโบเซโตสโคปากาปุรินตะโตทัสิตทัสทะกายาสปีดานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยศสัจสิโนโมธมนาอภิกามุภิกุลังสมิตินวันังอัต จะรำมาขีสิกาลิวะจกอาทิตกาจะโลชาจักระโลชาจักรุมาปุพานิพาสินโนวารุณาสหธรรม,มจักอาจุตตาจักอเนชกาสุเลยะรุจิราอากูอากูวัสวานีสินโนทัศเตสตทัสสะธากายาสเปนานาตาวานินโนยิทิมันโตจุติมันโตว,ว,านาวันวนมามันโตเยสสิโนมุตมานาอภิกรมมุภิกุลังสมิติโมณัง สมณามหาสมณามนุษสามนุษสุตมะกิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาตาคูอรยโยเทวาเยจะรุหิตวาสิโนปารักามหาปารักาอาคูเทวายัตสสิโนทัศเตทัศธากายาสัพพินันตวรนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันมันโตยัตสสิโนโมทมมนาอภิกรรมโมภิคุณังสมิตินวันังสุกายการุมหาอรุณาอาคูเวกนะสาสนาโอทายตแหงหาปโมคะอาคูเทวาวิจักนาสตามัต สหธามะตาหารัาคามิสการเจเจสัจสิโนทนายังอาคาปิจุณโนโยทิสาวิวัสติทัศสศรษทัศธากายาสปีรานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเจสัจสิโนมทมนาอภิกามุงิกุลังสมิติมนังคีมิยาตุสิตายามากันตกาเจเจสัจจิโนสัมพิทกาลามาเสรษฐาชุตินามาจารสวานิมาระดิโนอาคูอาทกคูปะนิมิตาทัศเศรษทัศธากายาสปีรานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเจสัจจิโน โมทะมนาอิกรรมังพิกุนังเสมติมิตรมณังสเตเตเถระนิกายยาสเปนนาตตวันิโนนามันวะเยนะอากันจุเยจันเยสตธิสาตหาพระพุทธชาติมักคีรังโอคะตินะมนาสวังกะขิดโมคะตะลังนาคังจันตังวะอจิตาติตังสุขพมะปรมัตโตจักปุตตาอิธิมัตโตสันนังกุมารโอติโสจักสุปะคะสมิติมนังสาหัสพะมะโลกะนังพรมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสจสโส ท้าเศราอิสราอคูปเจกวัสวัตติโนเตชันตะมัญจโตอาคารริโตปริวาริโตเตจะสเปอภิกันเตสินเตทีวีสัมักกีมาราเซนาอภิกามิภาษากัรภาษาเมติยังอิทากันนาทัปันตาทักระคินะปันเตมตุโวสมันตาปริวาลิทัมาวูมุจิตาโคจินังอิติตถามหาเซนงสกันนาเซนังอภิใจ ปัญญาอัตละมาจะสรังกิตตวานะพิระวังยะถาปุพสกุเมโขธนยันตุสุวิจุโคตถาโสปจุทาปฏิสังกตุอจยามวสีตันจัสปังภารปิญญาญาเะว่ากิตตวานะจะปุมาตตัวมันต่ยิสัทธาสาวกีศาสนีละเตนมาลัสนาพิกตาเตวิชาณตาพิกโกเตจาร์ตปรมกุลุงสุตะพุทธสัสสานังิตรากิจุปกามุนเนสังลุมปิอินเจยุงสเพวิจิตตสังขามาปยาติตาญาสจินุมโมทันติสหพูเตหิสาวกตาเตชนีสุตตติบทสวนจุญญะจุลละชยประกรณ นโมูมีพุทธเตชะสารรัตนัตยะธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเตวานารายพปรเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจัจจตโลกาคัมพีรักกาสมุทาปูตุมขังค่าจะสัพพมัชัยยะปสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชัยยะชัยยะขะคุลัตทรณีใสเนรใสเสนะเมรุราชผลนรชีชัยะชัยะคัมพีรโสมาพีทาเกินตนาคีปีศาจปุตการีชัยยะชัยะตุนิมิตาโลกีชัยะชัยะสิงคีสุตาตานมุกชาชัยะชัยะวรุณนามุขาสัวตรา ชยะชยะจำปาทินาครุลักขันธกจชยะชยะกัจโกนะตุรงสุกัลปุชงสิหาปยกะตีปายะชยะวรุณะมุขยาตาชิตติิตตเสนารีคุณสุตินรดีชยะชยะสุขาสุขาจีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสันตินสทาชยะชยะมังคราชัญญาปวักกีชยะชยะวรุณัญกีชายะชยารักเสสุลุจเตชาง ชายาชยะธรรมพรมนทัคนาชายะชายะราชาธิราชาใจชยาชยาปทุม <Yeah>! ิยสพังชายาชยาอรหันตาปจิกพ <proposals nói> yeah! ุทธสาวังชายะชยะมหิสุรุหาโรห์ลินเทวะชายะชยะพรหมาสุรโคชยาชยะนาโควิรุณโควิรุปโคจันทิมารวีอินทงจะวีนตเตโยจักุเวโรวรุณโอปิจกอคิวายุจปาชุนหูกุมารุทัตตารตโกอัฐานสัมหาธิวาสิธิตาปะสัาทโย อิสิโนสาวกกาสแปสัพพาชัยยะรามโอพระวันตุเตชัยยะธรรมโอจะสังโฆจัตถะสปารูจัชัยยะกัมเอเตนะชัยยะเตชินะชัยยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชินะหงนงตุเตชัยยะมังคลังชโยปีพุทธสัจสิริมตัวอายังมาราจะจจะเปปีมาตัวปราชโยอุคสยังปุทิมันติปมุติตาชัยยะตถาพระมคณามิอิสิโนชโยปีพุทธสัจสิริมตัวอายังมาราจะจปะปวิมาตัว ปราชโยคสยามปุติมนเทปมุติตาชยตถาดคนามหิสินชยโยปิพุทธศาสิิมตัวยัมาราสัจปิโตประราชโยคสยามบุตรมันเทปมุติตาชยตถาที่วัดคณามหิสินชยโยปิพุทธศาสิิมตอยัางมาราสัจจะปิมตูพระราชโยคสยามบุติมันเทปมุติตาชยตถาสุปนัคนามหิสินชยโยปิพุทธศาสิิมตอยังมาราสัจปิมตูรราชโยคสยามบุติมนเทปมุติตาชยตถานคณามหิสิน ชายโยปีพุทธสัตสิริมโตอายังมรรจจจปปิมโตปราชโยโคจยัมปุติมันเถปมุติตาชยัตถาสัพพมัคคณามหิสิณุชยันโตปุถิยามูลีสกยานังนังทิวัตโนงอีวังตวังวิเชโยวิเชโยโมหิตชยันสุจยนังมังเกลีอัปปาราชิตปันปนังเกสีเสปตะวิปกะลีอภิเศกีสัพพุทธานังอักัปโตปมุตติสุนักตังจุมังคลังสุปภะตังสุติตังสุพุนสุโมหโตจัจสุยิตรัง กรรมจาริสุขปัตตคินังกายกรรมังมจากรรมังปัตตคินังปัตตคินังมนุกรรมังปณิทิตีปัตตคินาปัตตคินานิกตะวานังปันตะเตปัตตคินีติอัตตะลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอรูขาสุกิตาหุทธาสหสเพหิยติพิสุนันตุปุรโตเยติวะสตมิตรานิอธิกตะทิคายุกาสัพพสัตานังรักันตุจินาสาสนังยากจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐาจุทธกาลรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรงกาโรคาจุปตวะเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพธากายาสุขังจิตสุขังอรหันสุอรหันตุยะถาเรหองบุญสวดทำมะนิยามะสุตังอีบรมีสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสาวัติยังวิหารใติเจตวันีอนากรพินติกัสสอารามีตัตระโคพระกวาพิกุลมันเตสิพิกเวผาตัมเตติเตพิกุว่าตัวประจักษ์โสุงพระกวาเอิตัตตวุจัปอุปาทาวาพิกเวตถาคตานันลุปาทาวาตถาคตานัน ตถาคตานันทิตาวสาธาตุตธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเปสการาอนิจจติตังตตาคตอภิสัมพุจติอภิสมมิติอภิสัมพุจิตวะอภิสมิตวะอจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรลติวิปัสสติตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานันปาทาวาตถาคตานันทิตาวสาธาตุจิธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเปสการาทุคาติตัง ตถาคาโตะอภิสมพุจติอภิสมีติอภิสมพุจตะวาอภิสมีตะวาอจิกติทิเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิภาชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขาราตุคาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวัสสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมนานาตาติตังตถาคาโตะอภิสมพุจติอภิสมีติอภิสมพุจตะวาอภิสมีตะวา อจิกติเตศติปัญญาเปติปตะเปติวรติวุปัสติอุตานิกรติสเปตมาอนัตตติอินทามบมจักปะกวาอตตมะนาเตปิคูปวัตโตปิตังอภินันตุนติบทสวดพระเถระตักคาถาอติตังนานะวาขเมยะนปฏิกังคกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงและตัดติตังไปอินันตังปัะจัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคต ก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะยโยธรรมังตัทะวิปัสสติอสังหิรังสังกป,ปังตังวิทยานุปรุงเยผู้ใดเห็นธรรมนั้นอันเกิดขึ้นเพราะจะเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอน,อ,นอนแง่คอนแกนเขาควรพอกปูุอาการเช่นนั้นไว้อจเจวะกิจมาตปังกโกชัญญามรณงความเพียรเป็นจิตที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อพรุนี้ฮิโนสังคารันเตนีนะนะ มหาเซนีนะมัจุนาประการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีสีลได้มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอีวังวิหารีมาตาปิงโอหอรตตาตันติตัตงตังเวพัตเตกรตโตติสันตอจิกเตมุนิผู้มีผู้สง,งบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียวการาทํางานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงรายตีเดียวก็ได้ชมบทสวสดธรรมะสังเวกขจุมีขณะ สเปสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วมีดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขารทุกาติสเปสังขารทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วพราะเกิดขึ้นแล้วแก่จิตายไป สัพเพเหตุกนิอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุ่วงชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วงมรณะนงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมะยามริตะพังอันเราจะตึงนตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความสุขเป็นที่สุดรอบ ีวิตตังมีอันนี้ยตังม่ได้นิงตังมีอันนี้ย่ีตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงไม่ไดนัามีอนิียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวักควรที่จะสังเวชอางกายโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเป็ตวิญญาณขันป่าสจวิญญาณชุดตัวอันกระติงเสร็จแล้วอเสติจากนอนทับปัตตบิปปัตตบินซึ่งแผ่นดินกลิ่งกลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนที่ละถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จากวัตสังขาราสังขารามมมีนนวิค เกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุจจันติสัพพิสตามดันติจักจัดทั้งหลายทั้งปวง อุปชิตวานิรุตชันติเกิดขั้นเกิดขึ้นแล้วย่าดับไปเตสังวูปสมโสุโคความเข้าไปสงบในระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารนติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มรินสุจมารินเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายถ้าทว่าหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติมีเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เราเลยส่วนยังกิจจิยังกิจจิกุศลังกัมมังสัพเพหิปเตหิปตังปุญญงหนอนโมตันตุ สุนันตุูลตัวเยเทวาอัศมินกาเนติกตาธิกายุกาสัทธาโฮนตุสุกิตาตัวตุกาบรมุันตุนาตามาตาปิตาจุกิตา mata pita cuci untuk tukar pemucan tu sepi yatika cuci untuk tukar pemucan tu sepi ayatika cuci untuk tukar pemucan tu sepi bisa sepi kah sepi peta cuci untuk tukar pemucan tu sepi ajar percaya cuci untuk tukar pemucan tu sepi nak kata cuci untuk tukar pemucan tu bersuat musang putuan namu puti satu akan timaya namu puti satu akan timaya namu puti satu akan timaya ปฏิทานนักฆ่าทายา เทวตาสันติวิหารละวาชนีตุเปกะเรปุทิกเรติยิงเตยิงตาธรรมะตาเนนะพระบุตุปูจิตาโสติงกระโุนเตถาวิหาระมันทะเลเทราจามัญจานตรรมกาจะปิโกโวสารามิกาตาณปฏิยุปสกากรมเจะติสงนิขมาจะอิสราสปานุปูตาสุกิตาพระบุญตุเตชลาพูชาเยปิจะอันตสัมปวาสังเสตชะตาอัฐวุปปาติการยังตังธรรมะวรังปิจเตสเปปปิทุกะสะกระลนตุสังกระยัง ທາ t o c i ລ a n g s a ັງ n g tamang tato cilang satang tamu tamatarang capu kola sangku hontu samaku wak atayak sata anitayak sata amir rakatu satamu sabibik tamacalino urki sampar p a m ະ y a m a k tami aliyap wirti pasana hontu sabibik palino putasasane samatarang pawi jantoo kali tibu jat wat s a t u ະ u r ດ i pawayak t a nang s a n g ในตุกเมตัณนึงมะตาปิตาจะตรัจงที่จังระกันติอุตตะกังเอวังตัมเมนะราชโนปัจจังระกันตุสัพปทาเทวตาอโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาของตุสเปลไปโนโนตุสเปปิปาริโนเอตาวตาจะมีสัพปังบุญญาสัพปังสเปเดวานนโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทิยาฐานนังทัทันตุทัทันสงสัพเพติวานุโมทันตุด้วยสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังะคันตุสัพทาภาวนาภิรตตาหุนตุขจัตุเทวตาจุมังคลักขตาหุนตุสัพพังจุมังคลังละกันตุสัพพะเทวตัสปปุตตาุภารเวนสวดีหุนตุนิรันตะลังหุนตุสัพังจุมังคลังละกันตุสัพพะเทวตัสปัตมานุภาเวนสวดีหุนตุนิรันตะลัง คุณตสังจุมังกะลังนักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังขารุภาเวนะโสตีคุตนิลาตะลังสัพเพปุทาปละปตาปกันติยังพังอรหันตนิจนะัตาพสุสัพเพปุทาปละปตาปกันิยังพังอรหันตนิจนะอัมมสุสัพเพปุาปละปตาปฏิกันยังพังอรตาติจนะอัมมสุสัพเพปุาปละปตาปฏิกันิยังพังอรหันตนิจนะอัมมสุสัพเพปุาปละปตาปฏิเกัน

ข้าพเจ้าขอ,อน้อมกล้าทิฏวายเป็นพระยุสน์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิร,ริกิติ์พระบรมราชินาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุรวรรณกาลัยขออนิสฐงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้ว,ลออว,กวกล้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยเขคเจ็บไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนมีสมาริกิ ขอให้พระทพระทธเจ้าทรงมีทธิ์ทั้งมันในการรำการสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำอยู่ในความดีงามตลอดกาลน,านาั้นอีกทั้งขอเทพตูราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในภูมิส่วนนี้รทประสิทธิประสาทพรล่องสมอนุภาพแห่งมงคลเป็นสุขถึงมงคล นงงคนทั้งวงคที่สามชนงเ็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยประธานภาพเปลี่ยนวภาพและลีดทางวัฒศักดิ์ส,าาสิทธิ์ดำเนินคนในเป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้ชายตัวเงิน